สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้จะมาอ่านพลังงานความรักนะคะ เป็นพลังงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาเช็คพลังงานกัน อ่า ความรักของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ธาตุลมก็คือชาวราศีมิถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะ ตอนนี้นะคะ อ่า เรื่องราวความรักของคุณเป็นอย่างไร อ่า อ่า เป็นอิสระเนาะ <laughs> บางท่านเป็นอิสระ อ่า ช่วงนี้ยังไงมีคนมาชอบ มีคนมาจีบ นะ อ่า อืม มีคนที่ห่างหายไปอ่ะ ติดต่อมาหาคุณด้วยนะ คนที่ห่างกันไปอ่ะ เหมือนแบบอาจจะเคยคบเคยคุยอะไรแต่อยู่ๆก็เลิกคบเลิกคุยแล้วก็หายกันไปอ่ะนะคะ อืม เนี่ย อ่ะ ยังไงดีอ่ะ เนาะ มีคนใหม่ๆมาจีบคุณมาชอบคุณ มีคนเก่าๆกลับมาง้อ ตอนนี้คุณนะ สวยเลือกได้ หล่อเลือกได้ จริงๆ เลือกได้นะ จะเลือกใคร จะเลือกคนไหน หรือจะไม่เลือกใครเลย <laughs> หรือจะเลือกตัวเองนะ ยังไงนะคะ ตอนนี้เหมือนว่า ชาวธาตุลมอ่ะ ตัวคุณอ่ะ เหมือนกลับมารักตัวเองอะเนาะ เนี่ย กลับมารู้คุณค่าในตัวเองนะคะ บางท่านรู้สึกว่า เฮ้ย การเป็นโสดมันก็ไม่ได้แย่นะ โอเคด้วยซ้ำนะคะ อยากไปไหนอยากทำอะไรก็ไปได้เลย ทำได้เลย ไม่ต้องมานั่งรอใครนะ อ่า เงินทองคุณทำงานหามาได้ คุณก็ใช้ของคุณคนเดียวอะเนาะ เนี่ย ไม่เห็นต้องแบบไปเปย์ใคร ไม่ต้องไปอะไรกับใครนะ ที่ผ่านมาตัวคุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าหมดเงินไปนะ กับการไปเปย์คนอื่นนะ ไม่ค่อยเหลือเงินไว้ให้ตัวเองหรอก ใช่ไหม เวลาคุณไปรักใครอ่ะ นะ ก็มักจะแบบว่าเออเนี่ย ได้หมดแหละ ให้หมดแหละนะ มีอะไรให้หมดเลย แต่ไม่ค่อยเหลืออะไรให้ตัวเองหรอกนะคะ แต่ว่าตอนนี้พอกลับมาเป็นโสดนะ โอ้ย เงินทองนะ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บอะนะคะ ไม่เดือดร้อนอะไรกับใครทั้งนั้นนะเนาะ ความรักนะคะ ตอนนี้จะมีหรือจะไม่มี เหมือนคุณไม่ได้ซีเรียสนะคะ อืม นะ อ่า คนที่มาจีบคุณอะนะคะ ตัวคุณอาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรนะ นะ แต่แค่ว่าถ้าคุยได้ก็คุยนะ อืม ก็ทำความรู้จักอะไรกันไป หรือว่าอาจจะแบบเออเป็นเพื่อนนะ นะ เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง อาจจะคุยเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องทั่วๆไปนะ แค่นั้น แต่ว่ายังไม่ได้คิดว่าจะคอมมิตอะไรกับใครนะคะ อือฮึ แล้วก็ที่ผ่านมาบางท่านเหมือนว่าคุณนะเข้าไปเป็นตัวเลือกทางเลือกให้คนอื่นเนาะอืม นะ แต่เขาก็แบบไม่ได้ให้ความชัดเจนนะคะ ไม่จริงใจอะเนาะ ตัวคุณก็ตัดทิ้งไปแล้วแหละเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีคนเข้ามาให้คุณเลือกอะ อืม แต่ก็ เหมือนกับว่า เป็นโสดดีกว่า สะดวกกว่า อ่ะ ตอนนี้ไม่สะดวกมีแฟนนะคะ <laughs> ไม่สะดวกมีแฟน ตอนนี้สะดวกมีงาน สะดวกมีเงินนะ สะดวกมีความสุขกับตัวเองมากกว่านะคะ อือฮึ แต่ดูแล้วแบบ ไอ้คนเก่าๆของคุณเนี่ย ดูเขาคิดถึงคุณนะ เออ ดูแบบ ห่างหายไปนานนะ เลิกคบเลิกคุยกันไปตั้งนานแล้ว แต่เหมือนเขาแบบคิดถึงนะ อยากกลับมาง้อ คนปากแข็งอะ เออ คนที่แบบว่าดู แบบว่าที่ผ่านมาก็แบบว่าไม่ชัดเจนอะไรกับคุณนะ แล้วก็ยังปากแข็งอีกอะเนาะ นะคะ อืม แต่ตอนนี้เหมือนตัวคุณก็ไม่สนใจแล้วแหละเนาะ นะ เออ ใคร อยากจะปากแข็งก็ปล่อยเขาไปนะ อ่ะ ไม่สนใจแล้ว อือฮึ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีมิถุนขึ้นมานะคะ โอเค การเป็นโสดมันดีอย่างนี้นี่เองเนาะ อิสระนะ อืม กลับมาเป็นตัวของตัวเองอะเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูหน่อยสิ พลังงานของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ เป็นยังไงบ้าง พลังงานที่จะเข้ามา อืม มีคนที่เขา พุ่งตรงมาที่คุณนะเนี่ย เหมือน เหมือนน่าจะเป็นคนเก่าของคุณนั่นแหละนะ คนคุยเก่า นะ แฟนเก่า อืม อะไรเก่าๆอะนะ เหมือนเขาล็อกเป้าหมายมาที่คุณ อ่า ตอนนี้นะคะ ตัวคุณดูมีเสน่ห์เนาะ เออ ดูสดใสอะ ดูมีความสุข นะ ดูมีความสดใสร่าเริง นะคะ มันก็เลยทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่า เออ แบบ ดูคุณแบบดูแบบน่าสนใจอะ ตอนเนี้ย นะ อยากกลับมานะคะ อยากจะมาแบบขอโอกาส อยากจะกลับมารื้อฟื้นนะ อ่า ที่ผ่านมาเหมือนเขาทำผิดไปแล้วนะคะ ที่เขาอะ เคยเห็นคุณเป็นตัวเลือกทางเลือกเนาะ เขาผิดนะ เขาพลาดอย่างแรงเลยแหละ ที่เขาอะ ไม่ชัดเจนกับคุณ ไม่เลือกคุณนะคะ อืม เหมือนตอนนี้ชีวิตของเขานะคะ ดูกระท่อนกระแท่นนะ แต่ว่าสำหรับบางท่านน่ะนะคะ ตัวคุณต้องสังเกตดูดีๆเนาะ เพราะว่า อ่ะ ถ้าเป็นพลังงานแบบว่า เออ คนเก่ากลับมานะ เหมือนบางทีตัวเขาในเวลานี้กำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะ เนี่ย ฐานะการ การเงินไม่ค่อยดี นะ อ่า ขาดสภาพคล่อง การเงินติดติดขัดขัดกระท่อนกระแท่น นะ เงินไม่พอใช้มีปัญหา นะ ดูดีๆนะ ถ้าเขาติดต่อกลับมานะ อ่า ต้องดูด้วยนะ อ่า เขาอาจจะแบบ พูดนั่นพูดนี่อะไรของเขาไปเรื่อยเปื่อย แต่อยู่ๆวกเข้ามาเรื่องเงินเนี่ย จะมาขอเงิน เงินไม่ค่อยมีเลย อะไรอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนแบบ ทำแบบน่าสงสารอะไรแบบนี้ให้คุณหยิบยื่นอ่ะ หยิบยื่นเงิน หยิบยื่นน้ำใจให้เขาอะไรแบบนั้นนะ อ่า ต้องดูดีๆนะ เออ นะคะ เพราะเหมือนว่าถ้าเขาอะจะเข้าหาคุณเพราะว่าเรื่องของผลประโยชน์เงินทองอะ สุดท้ายมันก็วกมาเรื่องเงิน อืม บางทีเขาอาจจะไม่อ้อมค้อมเลยด้วยซ้ำ อาจจะแบบพูดกับคุณเลยอะว่าแบบ เออ มีปัญหาเรื่องเงินช่วยเขาหน่อยได้ไหมนะคะ อืม ที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะแบบเคยเป็นคนมีเงินอย่างเงี้ย แต่อาจจะแบบเออ เอ่อ บริหารชีวิตผิดพลาดนะ หรือว่าอาจจะ ไปลงทุนทำอะไรแล้วมันก็ไม่ได้กำไรกลับมาเนาะ นะ อาจจะแบบนั่นแหละติดลบมีปัญหาอะไรของเขานั่นแหละ นะคะ ก็เลยจะมานะ รบกวนคุณเนี่ยแหละเนาะ อืม ก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ ถ้าหากว่ามันเป็นเงิน จำนวนแบบไม่ได้เยอะมาก ถ้าคุณอยากจะช่วยเขาเป็นน้ำใจก็อยู่ที่คุณนะ แต่ถ้ามันเป็นเงินก้อน เป็นเงินก้อนโต เป็นเงินจำนวนเยอะ อันนี้คุณต้องคิดให้ดีๆนะ เพราะว่าบางทีให้ไปไม่ได้คืนนะ ให้แล้วให้เลยนะ เออ ถ้าคุณเองก็เห็นเห็นอยู่นะ ว่าเขาอะ ติดต่อมาเพราะว่าเรื่องเงินน่ะ คุณต้องคิดให้ดีแล้วแหละเนาะ นะคะเนาะ เพราะว่าให้ไปอะไม่ได้คืนนะ ให้ไปเนี่ยคือหายวับเลยนะ เออ นะคะ อืม อ่า ประมาณนั้น แล้วก็บางท่านก็จะเป็นพลังงานคนใหม่อะ <laughs> เข้ามา เด็กน้อย อาจจะเด็กกว่าคุณ หรือว่าเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่ว่านิสัยเด็กก็ได้นะ อือฮึ นะ คือเนี่ยมีคนเข้ามาให้คุณเลือกแหละ คนเก่าคนใหม่ อืม บางท่านก็อาจจะมีเข้ามา มากกว่าหนึ่งคน มากกว่าสองคน อาจจะเป็นแบบคนเก่าหนึ่งคนเนาะ แล้วก็คนใหม่สองคน นะ อือฮึ ดูดีๆแล้วกันเนาะ นะคะ ว่าคนที่เข้ามาเขาอะ จะมาหยิบยื่นความจริงใจให้คุณหรือว่าจะมาหาผลประโยชน์จากคุณ เนาะ นะ ดูแลตัวเองดีๆ อย่าไป เชื่อใจใครง่ายๆนะ อย่าไปไว้ใจใครง่ายๆนะคะ อือฮึ อืม อ่ะ <laughs> ในเมื่อตอนนี้ตัวคุณนะมีสิทธิ์เลือกแล้วเนอะ คุณก็ต้องเลือกให้ดีนะ เออ เลือกให้ดี อืม ถ้าหากคุณรู้สึกว่าใครที่พอจะคุยคุยได้ก็อ่า อาจจะคุยคุยไปก่อน แต่ถ้ารู้สึกว่าเออไม่โอเคเลยสักคนนึง ก็ไม่ต้องเลือกใครเลยนะคะ ให้คุณเลือกตัวเอง นะ เออ ให้เลือกตัวเองนะ ถ้าคนที่เข้ามาดูแล้วก็แบบเออไม่โอเคสักคนหนึ่งเลย ไม่เป็นไรเนาะ นะคะ ไม่ดีเราก็ไม่ต้องเลือก ไม่ถูกใจไม่โอเคเราก็ไม่ต้องเลือกแค่นั้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้ตัวคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ จะมีแฟนหรือไม่มีแฟนคุณก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วอะนะคะ อือฮึ ประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมามีพลังงานของชาวราศีมิถุน มีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร นะ อ่า ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานธาตุลม นะ มิถุนตุลกุมนะคะ อืม มันเหมือนกับว่าคนไหนอะที่เคยแบบว่าทิ้งทิ้งขว้างๆคุณ นะ ไม่ให้เกียรติคุณ ไม่ชัดเจนกับคุณ เนี่ย คนที่แบบว่า มีแต่ก็เหมือนไม่มีอะเนาะ แล้วทิ้งขว้างคุณไว้ในอดีตอะ เออ บางทีแบบ เขาเคยทำไม่ดีกับคุณไว้อะ เออ แต่จะไปหวังว่าเขาจะกลับมาแล้วเขาจะดีขึ้นบางทีต้องดูดีๆก่อนเนาะ เออ ดูดีๆก่อนนะ ถ้าที่ผ่านมาเขาทิ้งๆขว้างๆคุณเนี่ย เออ นะ อ่า ก็อย่าเพิ่งไว้ใจง่ายๆเนาะ อืม โอเค ทีนี้มาดู ความคิดความรู้สึกของเขา สิ่งที่เขาอยากบอกคุณ อ่ะ ยังไงอ่ะ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ แปลกๆอยู่นะ หนึ่งก็คือ อ่ะ เขาอยากขอโอกาสคุณ สองคือเขาอยากขอเงินคุณ <laughs> นี่ไง อยากขอเงินคุณ หรือ สามก็คือเขาอยากจะให้คุณยกหนี้ ยกหนี้ที่เขาเคย เคยยืม เคยติดหนี้อะไรคุณไว้อะ เออ เหมือนว่าให้ยกหนี้ยกผลประโยชน์ให้เขาอะ อืม แปลกๆเนาะ เออ ดูแบบมีแบบประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองอะไรเข้ามาเนี่ยนะ อือฮึ อ่ะ ถ้าเขาเคยยืมเงินคุณไป แต่เขาไม่ได้ใช้คืน เหมือนตอนนี้ตัวเขาก็น่าจะลำบากแหละนะคะ เออ ก็อาจจะแบบ ยังหาเงินไม่ได้เหมือนกันนะ เลยไม่รู้จะเอาตรงไหนมาใช้คืนคุณ นะ อือฮึ อ่ะ แต่บางท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย มันไม่ได้มีเรื่องเงินทองอะไรเลย ก็ได้นะคะ อ่า ตัวเขาก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณแหละ อ่า อาจจะทิ้งๆขว้างๆ ไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ใจอะไรคุณ นะ เออ เหมือนแบบไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรในความสัมพันธ์กับคุณ เหมือนเขาก็อยากกลับมาขอโอกาสอะ ขอโอกาสนะ อยากกลับมาขอโทษคุณ นะ อยากขอเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำตัวไม่ดี เขาอาจจะคิดน้อยเกินไป นะเขาอาจจะแบบไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เออ แต่ว่าตอนนั้นเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณเนาะ แต่ตอนนี้เหมือนแบบ นะ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณ นะคะ อืม นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ก็ภาวนาอย่าให้เป็นเรื่องเงินแล้วกันเนาะ นะคะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้แหละ <laughs> ตัวคุณก็ต้องไปคิดไปตัดสินใจ ไปดูสถานการณ์หน้างานเอานะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อือฮึ ถ้าเขาจะมาขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ อ่ะ เงินทองอะไรจากคุณอะเนาะ ก็คิดให้ดีนะคะ มาดูฝั่งคุณนะ อ่ะ สิ่งที่คุณอยากจะบอกกลับไป เออ เป็นเพื่อนกันดีกว่าไหม เออ เป็นเพื่อน เป็นแค่เพื่อน อ่า หรือเป็นแค่คนรู้จัก หรือเป็นแค่ เอ่อ เพื่อนร่วมงานกัน แค่นั้นพอแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เหมือนคุณก็ไม่ให้แล้วเนอะ ถ้าจะมาขอเงินอะไรอะ คุณไม่ให้แล้วแหละนะ เออ จะหนึ่งบาท สิบบาท ยี่สิบบาท ร้อยหนึ่ง หรืออะไรคุณก็ไม่ให้นะ เออ นะ คือเงินก้อนโต เงินก้อนใหญ่อะ ไม่ต้องมาหวังหรอก เพราะว่าเนี่ย แม้กระทั่งเงินแบบ น้อยๆอะ คุณก็ไม่ให้ ไม่ให้แล้วจริงๆ นะคะ นะ ที่ผ่านมาสิ่งที่คุณให้เขากับสิ่งที่เขาให้คุณเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยเนาะ สิ่งที่คุณให้เขานะ เป็นสิ่งที่แบบดีงามเนาะ อืม แต่เขาให้อะไรคุณกลับมาดูแล้วมัน มันไม่เหมาะสมกันเลยอะนะคะ อือฮึ คุณอาจจะให้เขาไปร้อยหนึ่ง เขาให้คุณกลับมาแค่ แค่แบบ สิบอะไรเนี่ย อืม นะ ก็ไม่ค่อยจะสมกันเลยเนาะ เออ นะคะ อ่า คุณบอกว่าคุณเองก็คิดดีแล้ว ทบทวนดีแล้วแหละ ถามตัวเองดีแล้วแหละ ไม่เอาแล้วเนาะ ไม่ไปต่อนะ เออ บางท่านก็อาจจะบล็อกไปแล้วด้วยนะคะ แต่บางท่านเหมือนว่ายังต้องทำงานด้วยกันน่ะ อืม ยังต้องมีเรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องอะไรเกี่ยวข้องกันอยู่ แต่เหมือนบางทีคุณอาจจะให้ไปคุยผ่านคนอื่นแทนแล้วเนาะ ไม่ต้องมาคุยกับคุณนะ ให้ไปคุยผ่านคนอื่น อ่ะ นะ ไม่ต้องไดเรกมาหาคุณนะคะ ไม่อยากเจอ ไม่อยากคุย ไม่อยากรับรู้ อืม นะ อ่ะ เหมือนเข็ดอะเนาะ โอ้ อืม <laughs> คือเข็ดแล้วจริงๆ ไม่ไหวแล้วแหละ นะคะ ตอนนี้ตัวคุณเองก็ปลงกับเรื่องความรักแล้วด้วยอ่ะ อืม เนาะ ปลงแล้วดีกว่าเนาะ ถ้าหาคนที่ดีๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะ่ะ เหมือนบางท่านคุณน่ะวางแผนให้ตัวเองแล้วอะวางแผนระยะยาวแล้วเนาะ ถ้าต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิต อ่ะ อยู่เป็นโสดไปตลอดชีวิต ฉันจะอยู่ยังไง ฉันจะต้องมีเงินเก็บ มีเงินฝาก ฉันจะต้อง เอ่อ มีงาน มีอะไรที่มั่นคงอ่ะ ดูแลตัวเองไปได้ยันแก่ยันเกษียณน่ะนะ เออ ไม่ต้องไปรบกวนอะไรใครอ่ะ นะ เหมือนคุณวางแผนชีวิตตัวเองไปแล้วอะเนาะ นะคะ เออ นะ อ่ะ แต่ถ้าหากว่าในอนาคตถ้าจะมีใครเข้ามาจริงๆ เหมือนคุณก็อยากได้คนที่เขา เอ่อ เข้าอกเข้าใจกันอะเนาะ เออ คนที่มันแบบอยู่ด้วยกันได้ คนที่พึ่งพาอาศัยกันได้ นะ ไม่ใช่ว่ามาพึ่งพาคุณให้คุณ เอ่อ ดูแล take care ให้คุณ support ให้คุณเปย์อยู่ฝ่ายเดียวก็ไม่ไหวอะนะ เหมือนกับว่าถ้าจะมีใครเข้ามามันต้อง ช่วยกันทำช่วยกันหาเนาะ โอ้ จะสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันก็ว่ากันไปนะ แต่ไม่ใช่ว่าเอาปัญหามาให้คุณอะเนาะ นะคะ อืม แต่ดูแล้ว <laughs> เหมือนว่าพลังงานคุณตอนนี้น่าจะคิดว่าจะโสดยาวๆแล้วแหละ เออ โสดยาวเลย ไม่เอาแล้วอะนะ ส่วนคนใหม่ที่เข้ามาเหมือนคุณก็ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุยแล้วอะ เออ ลองคุยแล้วอะ มัน มันไม่ใช่อะเนาะ ก็อาจจะให้เป็นได้แค่เพื่อนนะ อืม เป็นเพื่อนกันไปดีกว่าเนาะ มิตรภาพมันจะได้ยาวนานกว่า เพราะว่าตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไร กับคนใหม่ที่เข้ามาจริงๆนะคะ อือฮึ บางท่านก็มองอนาคตในเรื่องของการ เหมือน จะไปเรียนต่อ ไปเรียนอะไรเพิ่มเติม บางท่านก็จะไปหาความรู้ไปพัฒนาตัวเอง บางท่านก็อาจจะมองในเรื่องของการย้ายถิ่นฐาน อาจจะอยากย้ายที่อยู่ใหม่ นะ เออ เหมือน อาจจะหาที่อยู่ใหม่ หรือว่า อยากจะย้ายงานใหม่ก็ได้ด้วยนะ ถ้าหากว่าตัวคุณกับคนคนนี้ แบบอยู่ในที่ทำงานเดียวกันอะ เหมือนคุณอาจจะมองว่า เออ ฉันหางานใหม่ดีกว่า แล้วฉันก็ ไปดีกว่า เออ เหมือนไม่อยากทำงานด้วยอะเนาะนะคะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีธนู แล้วก็ชาวราศีกันขึ้นมานะคะ เออ บางท่านนะอาจจะ ให้เอ่อคนเก่าของคุณนะ เป็นเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นแค่คนรู้จักได้แต่บางท่านบอกว่าไม่เอาเนาะ ไม่เป็นเพื่อนไม่เป็นคนรู้จักไม่เป็นอะไรด้วยทั้งนั้นนะไม่เอาคือไม่ต้องมาเป็นอะไรกับคุณแล้วนะอ่า บางท่านก็ชัดเจนไปเลยเนาะ นะ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นไม่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่า ไม่เอานะเออ โอเคทีนี้มาดู แนวโน้มนะคะ แนวโน้มทิศทางจะเป็นยังไงต่อไป ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะไม่ต้องซีเรียสนะ แนวโน้ม อ่ะก็ยังจะมาตื้ออะเนาะ ก็ยังจะมาตื้ออะเนาะไอ้คนเก่าคุณ อ่ะ อืม ก็ยังจะมาง้อมาตื้อมา เอ่อ ทำตัวน่าสงสารขอความเห็นใจ แต่สิ่งที่คุณ ให้เขากลับไปคุณให้ได้แค่ความเงียบนะคะ เออความเงียบนะ อืม นะเงียบไม่ตอบ ไม่คุย เออ อาจจะเห็นข้อความนะ เออแต่ว่าอ่านแต่ไม่ตอบหรือว่าไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบด้วยอ่ะ อืมไม่มีอะไรจะให้แล้วอะเนาะ อืมพอแล้วอะนะคะให้ไปหมดแล้วทุกอย่าง อืม ในวันที่คุณต้องการความช่วยเหลือจากเขาอะนะคะแต่เขาไม่เคยอยู่ข้างคุณเลยนะ ไม่เคยแบบอยู่เคียงข้างอะไรคุณเลยในวันที่คุณเดือดร้อนลำบากในวันที่คุณไม่มีเงินในวันที่คุณอาจจะแบบ ตกงานชีวิตมีปัญหานะมีปัญหาเรื่องเงิน นะไม่รู้จะเอาที่ไหนกินไม่รู้จะเอาที่ไหนใช้ ในวันที่ลำบากอะมืดมนที่สุดในชีวิตคุณนะเขายังไม่เคยช่วยเหลืออะไรคุณเลยอะ เขาใจดำกับคุณเนาะ นะคะ แต่ว่าตัวเขาที่ผ่านมาเขาเป็นอะไรอะคุณแบบคอยช่วยเหลือเขาตลอดเลยนะ อืม แต่สิ่งที่คุณได้รับตอบแทนกลับมาเนอะมันคือการ ถูกละเลยถูกทิ้งขว้างอะนะคะ ฉะนั้น อืมพอมาถึงตอนนี้เนาะ ตัวเขาจะลำบากหรือจะอะไรอ่ะเขาก็ต้องไปจัดการตัวเองแล้วแหละนะคะมันเป็นปัญหาของเขาแล้วอะเนาะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแล้วนะคะ ไม่รู้จะไปช่วยทำไมอะเนาะเออจะไปช่วยในฐานะอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วไม่เกี่ยวข้องอะไรกันแล้ว นะ อือฮึ แล้วก็ตัวคุณไม่ได้อยากจะมีปัญหาไม่ได้อยากจะทะเลาะอะไรกับใครแล้วด้วย คือให้มันเงียบกันไปแค่นี้แหละดีที่สุดแล้วนะคะ อือฮึ นะ เหมือนตอนนี้ตัวคุณต้องการความสงบใจคุณต้องการความสงบ อือฮึ ไม่ได้อยากให้ใครมารบกวนเนาะ อืม นะคะ อ่ะ ฉะนั้นก็ถ้าคนเก่ามาตามตื้อตามง้ออะไรคุณดูแล้วน่าจะไม่เป็นผล เพราะว่าตัวคุณไม่สนใจแล้ว ไม่เอาละ ไม่เล่นด้วยแล้วอะเนาะ พอแล้วอะนะ ที่ผ่านมาก็สะบักสะบอมมาเยอะแล้วอะนะคะ เนาะ อ่ะ กลับมาแบบอยู่กับตัวเองดีกว่านะคะ เหมือนคุณก็ยืนยันคำเดิมนะว่า ฉันอยู่ของฉันคนเดียวดีกว่า มีความสุขกว่า ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะ หาความรู้พัฒนาตัวเองไปนะคะ เออ ไม่ต้องเอาภาระอะไรของใครมาเป็นภาระของตัวเองนะ ไม่ต้องทะเลาะขัดแย้งอะไรกับใคร อยู่คนเดียวสบายใจกว่านะคะ แล้วก็แนวโน้มตรงนี้มันก็จะมีพลังงานของคนใหม่อ่ะที่มา มาจีบอ่ะ มาขอความรักจากคุณด้วยนะ น่าจะแบบมีคนมาจีบคุณเรื่อยๆนะคะ อืม แต่เหมือนคุณก็ไม่ได้สนใจใครเหมือนกันนะ อือฮึ เหมือนว่าจีบได้ไหม จีบได้แหละ แต่ถามว่าคุณ คุณจีบตอบไหมไม่ เฉยๆนะคะ ไม่ได้อินอะไรกับใครเลยอะเนาะ อือฮึ ตอนนี้ก็คืออยากอยู่คนเดียวมากกว่า จริงๆ อยากอยู่คนเดียวนะ ไม่อยากยุ่งอะไรกับใคร ทุกคนโปรดเข้าใจคุณด้วยเนาะ เออ ไม่ใช่ว่าคุณเล่นตัว ไม่ใช่ว่าคุณแบบ แบบเย่อหยิ่งหรืออะไรนะ คนนั้นมาจีบ คนนี้มาชอบ คนนั้นมาง้อหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าคุณแบบหยิ่งหรือเล่นตัวหรือไล่ แต่คุณแค่รู้สึกว่าฉันอยากอยู่คนเดียว เข้าใจไหม ฉันไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับใคร เข้าใจไหม เออ ก็ขยันมาจีบกันจังเนาะ นะ เออ <laughs> มีเสน่ห์ไงตัวคุณอะ ไง นี่ไง คนมีเสน่ห์เนาะ อยู่เฉยๆก็มีคนอยากจีบ แต่ตัวคุณยังไม่พร้อมยังไม่โอเคอะเนาะ ยังไม่ได้สนใจอะ อ่า แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีกุม ราศีกันขึ้นมานะคะ บางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับคนเด่นคนดังได้นะ อืม มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ Let go of control issue codependency retreat อ่ะ เออ ขอใช้เวลาอยู่กับตัวเองก่อนดีกว่าเนาะ อ่า เหมือนไพ่เขาบอกว่า อะไรจะเกิด อ่ะ ก็ปล่อยมันเกิดเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกนะคะ บางทีเราก็ห้ามคนอื่นเขาไม่ได้อะนะคะ อืม ใครจะเป็นยังไง ใครจะทำอะไรยังไง อ่ะ ปล่อยเขาไปเถอะ นะ อือฮึ เหมือนกับว่าถ้าใครจะมาแบบ แบบว่ามาตามตื้อตามง้อมาตามจีบหรืออะไร ถ้าคุณไม่ได้สนใจคุณเฉยๆไปอ่ะ เดี๋ยวเขาก็หายไปเองค่ะนะคะ อืม ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเนาะ เพราะว่าคุณก็ไปห้ามเขาไม่ได้ อือฮึ นะ แล้วก็ไพ่เขาบอกว่า เหมือนกับว่าเราอย่าไปยึดติดกับอะไรมากมายอะเนาะ นะ อย่าไปคิดว่าแบบ เออ มันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเป็นอย่างนี้ ชีวิตต้องเป็นแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ คนที่จะเข้ามาต้องเป็นอย่างนั้น ต้องเป็นอย่างนี้ เหมือนบางทีก็อย่าไปยึดติดกับอะไรมากเกินไป หรือว่าอย่าไปยึดติดกับความรักในอุดมคติมากเกินไปอะเนาะนะคะ อ่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้อาจจะแบบ เออ สบายๆดีกว่าเนาะนะคะ แล้วก็กลับมาโฟกัสที่ตัวคุณเป็นหลักก่อนอะเนาะ กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาเยียวยาตัวเอง โฟกัสเป้าหมายตัวเองนะ บางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาของการเหมือนกลับมาฟื้นฟู เอ่อ เรื่องเกี่ยวกับพวกสุขภาพของตัวคุณ โดยเฉพาะเลยก็ได้นะ เพราะว่าที่ผ่านมาบางท่านอาจจะแบบสุขภาพไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ เนาะ อ่ะ กลับมาซ่อมแซมร่างกายตัวเองก่อนนะ ส่วนเรื่องอื่นๆ เรื่องความรักนะคะ ก็อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะมาดูวันกับตัวเลขนะคะ วันอังคาร วันศุกร์ วันอาทิตย์ โอ้ มีวันพฤหัสด้วยอ่ะ ส่วนตัวเลขนะคะ เลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุลของคุณของเขา ตัวอักษร ตัว A ตัว G ตัว U ตัว B ตัว X ตัว F ตัว K ตัว L ตัว Y ตัว R ตัว Z ตัว E ตัว W ตัว C แล้วก็ตัว G ซ้ำ โอเค พลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนนะคะ แนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้มีเท่านี้ค่ะ